คราวที่แล้วที่เราดูกันไปคลิปที่แล้ว เป็นในเรื่องของคีย์บอร์ดนะ
อ่า ใช่ครับ แชมป์รัวๆเลยตอนนั้นน่ะ
งงเหมือนกันนะ
นะฮะ
ชมตัวเอง
เซนเซเนี่ยมันมี story อยู่มันออกช่วงปีที่กรุงเทพน้ำท่วมคาน่า
คณะ
นะครับผมคณะ
หลายๆคนเรียกว่าเมาส์คณะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมชาว FPSThailand นะครับ วันนี้เรียงรายอยู่ตรงนี้นะฮะ ค <coughs> รั้งหนึ่งฮะ
ครับ
สองครั้ง
ทำไมฮะ
เราทำไปแล้วสองอย่างด้วยกันคืออะไรฮะ
ใช่ครับนั่นก็คือเมาส์แล้วก็ mouse pad นั่นเองครับ
ก็คือจากทาง SteelSeries นะครับครบรอบ 20 ปีนะครับผมในช่วงต้นปีที่เราทำไป
ใช่ครับ
แล้วก็เว้นว่างมายาวๆนะครับผมจนถึงตอนนี้นะครับเราก็ได้โอกาสนะครับในการทำหูฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับคือเราจะเห็นว่าเมาส์ที่เราทำกันไปเนี่ยครับคือต้องบอกว่าเราระลึกชาติไปถึงนู่นเลยฮะกินสุนะ
อืมครับ อืม
กินสุไซคาน่าอะไรพวกนี้นะครับที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือความทรงจำของทาง SteelSeries
ใช่ครับ
แล้วก็ล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมที่เป็นเซนเซต่างๆนะครับปัจจุบันนี้เมาส์ของเขาเนี่ยก็
ใช่ครับ
เรียกได้ว่ามีให้เลือกในทุกๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบทรง balance ทรงมือขวานะครับ
ใช่ครับ
ครั้งนี้เราอยู่กับหูฟังบ้างฮะคุณเบนฮะคุณเบนเคยสัมผัสอะไรกับ หูฟังจาก SteelSeries บ้างไหม
เป็น gaming headset ตัวแรกที่ผมมีครับพี่อาร์ตฮะ
ถามจริง
คุณเชื่อหรือเปล่าว่าที่บ้านผมเนี่ยผมมีหูฟัง Siberia V2 น่ะ2-3 ตัว
สีอะไรสีอะไร
มีสี blue ก่อนตอนนั้นน่ะคือ gen แรกอ่ะมันจะมาสีขาวกับสีดำและเขียว
คุณ ไม่เอามา
<laughs> มันโดนมันแบบมันสภาพไม่ได้ละสภาพคือออกกล้องไม่ได้จริงๆ
อ๋อมา ไม่จริงๆมันต้องเอามานะฮะรอยมันอย่างเงี้ย
ใช่ คือมันมีแค่ไม่กี่สีพี่อาร์ตฮะมันจะมีขาวมีดำมีเขียวประมาณเนี้ย
ครับผม basic
ใช่แล้วก็มันต่อมาต่างจากนั้นจะเป็นสี blue ซึ่งแบบมันเป็นสีที่โคตรสวยมากสำหรับผมนะตอนนั้นอ่ะ
สีน้ำเงินน้ำเงินและก้านจะเทาๆหน่อย
ใช่ซึ่งตอนนั้นน่ะมิจีซีใช้ด้วย ใช้ตามเลยไปซื้อทันที
คือเรียกได้ว่ากำลังเคซี่ตอนนั้นนะชั่วโมงนั้นนะคือไซบีเรียทั้งทีมแล้วเพราะว่าเขาเป็น
ครับ ต้องครับ
SteelSeries ด้วยยุคนั้นพอดีนะครับคือต้องบอกว่าผมเองก็ต้องบอกว่าคุณผมมันก็ใช้หูฟังสเปซสปามา
อ่า อืม
หลักร้อยหลักพันมาจนถึงวันหนึ่งที่แบบเก็บเงินน่ะเก็บเงินตอนเรียนน่ะแล้วซื้อไซบีเรีย V2 สี รู้สึกว่าตอนนั้นจะได้สีส้มมา
เฮ้ย
สีส้ม
สีส้มนะถือว่า
นะครับ ใช่ใช่คือมันเป็นแบบเริ่มจะเป็น generation ที่2แล้วหรือไม่ก็1.5 แล้ว
ประมาณนั้นครับ
นะครับเพราะว่าตอนแรกอย่างที่บอกไปนะครับใครที่ลองไป search ดูใน YouTube นะครับผมว่า SteelSeries Siberia V2 Review เนี่ยจะเป็นตั้งแต่พี่แว่นเนี่ย Review ตั้งแต่อยู่สมัยแบบอยู่คอนโดอ่ะ
สีขาวผมจำได้เลยผมดู Review กันก่อนซื้อด้วย
รู้สึกว่าแกจะทำตัวนี้เป็นวิดีโอ Review ตัวแรกของเว็บไซต์ fpsthailand.com ด้วย
ขลังเหมือนกัน
เนี่ยมันย้อนกลับไปเนี่ยคือสัก 11-12 ปีได้ท่านผู้ชมครับคือต้องบอกว่าตั้งแต่ปี 2009 ที่ก่อตั้งขึ้นมาแล้วพี่บาสหรือพี่แว่นของเราเนี่ยคือเขาทำวิดีโอคอนเทนต์
อืมครับพี่
เป็น Review คอนเทนต์ตัวแรกที่เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากให้วิดีโอเนี่ยมันสื่อถึงเสียงสื่อถึงมิติมันที่มันมากกว่าภาพ
ครับ
Siberia V2 น่าจะเป็นตัวแรกที่ทำเป็นวิดีโอ Review ขึ้นมาความคมชัดได้อยู่ที่ 480p ฮะตอนนั้น
นั่นคือความคมชัดของภาพของคลิปวิดีโอ
ใช่ใช่
Review นะพี่ฮะ
กล้องวิดีโอแบบ Handycam มาคุณ
อ่า
นะฮะที่แบบถืออย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งกับขากล้องนะครับก็ยุคนั้น Siberia V2 มันเลยเป็นที่น่าจดจำมาก
เออแต่สมัยนั้นก็ถือว่าภาพชัดแล้วนะ
ๆใช่ใช่
ผมนั่งดูตลอดไล่สีกันหน่อยพี่อาร์ฮะตอนแรกผมบอกสี
เออ
blue ใช่ไหมนี่คือตัวแรกที่มี
อ่า ตัวแรกๆเลย
ตัว2เนี่ยอันนี้คือมันสี blue เนี่ยคือ 1.5 แล้ว gen 2เนี่ยอาจจะเป็นสีส้มของพี่เขาแล้วมันจะมีหลังจากนั้นพี่อาร์ฮะมันจะมียุคช่วงที่มันเริ่ม
1.5 อ่า
collab แล้ว
collab กับทีม
ผมซื้อ Navy แล้วมันจะออกมาพร้อมแผ่นรองเมาส์
เนวี่
Navy ผมซื้อ2อันเลย
ครับ
ผมชอบมากทีม Navy นะตอนนั้นแล้วก็หลังจากนั้นน่าจะเป็น gen 3กว่าละผมซื้อ Frost Blue
อ่า
อันนี้คือไซบีเรีย 3ตัวที่ผมมีที่บ้าน
Frost Blue เนี่ยจะเริ่มเป็น USB แล้วก็คือเป็นตัวสีขาวแล้วก็เป็นไฟสีฟ้าอ่อนๆเท่จริง
ใช่เป็น USB ละ โคตรเท่ใครมีเท่านั้นคือแบบเท่จริง
เพราะ generation ที่ออกมาเป็นพวก Frost Blue ปุ๊บเนี่ยมันจะมีพวก Diablo ด้วย
เดโบใช่ครับ
โอ้โหคือยุคนั้นนี่เป็นยุครุ่งเรืองของทาง SteelSeries จริงๆนะ
ถูกต้องครับ
เมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วท่านผู้ชมครับ แล้วนั่นก็คือหูฟังที่ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในความทรงจำของผมของเบนแล้วก็ท่านผู้ชมอีกหลายๆคนนะครับ
ใช่ครับ
คือใจหนึ่งอยากจะเรียกร้องให้ทาง SteelSeries อ่ะ
เอา product เก่าๆมา
คือเขาเรียกว่า ย้อนยุคอะ retro design คือกลับไปเอา Siberia V2 อะทำมาเป็น generation แบบเนี้ย
อ่าครับ
นะครับผมนั่นก็คือความทรงจำครับ ผมเองก็ไปหยุดอยู่ที่ตัว Navy เหมือนกัน
อืมครับ
เพราะว่ายุคนั้นนะครับ CSGO 1.6 CS 1.6
ครับ
ต้องบอกว่าเขาเป็น the best team นะฮะเรียกได้ว่า top form กันมากับ Fnatic เลย
อ่าใช่ใช่
นะฮะคือเป็นคู่กับคู่แข่งกันเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมี SK Gaming
อืม
มีอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับผมที่มีการ collab กับทีม e-sport ในยุคนั้นนะครับสำหรับ Siberia V2 นะครับ
ครับ
นอกจากซีรีส์ Siberia V2
ครับ
อีกตัวหนึ่งที่นิยมในเกม Point Blank ในยุคนั้นนะฮะก็คือ 5HV2 ฮะ
อืมใช่ครับอันนี้
ที่มันเป็นสีดำอ่ะ
ก็มา gen แรกๆเหมือนกันนะ
ป่องๆเนี่ยนะ
ใช่มันจะมา gen แรกๆเหมือนกันแต่อันนั้นอ่ะจุดเด่นที่มันแตกต่างกว่าพี่อาร์ตฮะ
ครับ
คือในเรื่องของฟองน้ำ
อ่า
ผมจำได้ว่า 5H อ่ะอันนั้นมันนิ่มกว่า
อ่า มันจะเป็นเหมือนกับว่ามันจะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่
อืมใช่นะมันนิ่มกว่า
นะครับ คือ Siberia V2 มันเป็นหนังไง
ใช่ใช่
พอมันเป็น 5H ปุ๊บอะตรง ear cup เนี่ยมันจะเป็นผ้าละ
ครับ
เป็นผ้ากำมะหยี่แล้วครับ คือมันก็ไม่เชิงกำมะหยี่ครับ มันเป็นผ้าที่มี layer ของมัน
อืม
นะครับ ระบายอากาศได้ดี แล้วก็รวมไปถึงมี USB sound card มาให้
อ่า
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความขลังของความนิยมของ sound card 5HV2 เลยนะ
อันนี้คือตั้งต้นเลยไหมสารตั้งต้นของ
ใช่ใช
sound card เลยใช่ไหม
่ถูกต้องนะครับ คือพอคนที่เขาได้ลองใช้เนี่ยเสียงมันชัดขึ้นเสียงปืน คือยุคนั้นต้องยอมรับว่า Point Blank เนี่ยมันโนหนึ่งจริงๆ
อ่าใช่ครับ
คือคนที่เล่นเกมเนี่ย คือนอกจาก CS 1.6 แล้วเนี่ย คือเขาก็จะมี reference เป็น Point Blank ด้วย
อืมครับ
นะครับ Siberia V2 หรือว่า 5HV2 เนี่ยจะมีcharacter เสียงที่ออกกลางแหลม
ใช่ถูกต้องเลยฮะ
เด่นมากๆครับสำหรับ SteelSeries นะครับต้องบอกว่า โอ้โห คงทนกันมามากตอนนั้น
อืมใช่ครับก็ช่วงไทม์ไลน์พี่อาร์ตฮะมันจะมาตั้งแต่ปี
นะ เออ
2009ไปจนถึงปี 2013
เออ
ซึ่งต้องบอกก่อน 2014 เนี่ยมันจะเริ่มแบบ convert ไปเวอร์ชันใหม่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งณตอนนั้นนะผมเข้าไปอยู่ในสังกัด King of the Hill
ครับ
ของ SteelSeries พอดีก็คือหลังจากปี 2014 มาพี่อาร์ต
เดี๋ยว King of the Hill
จนถึงปี 2017 ตอนนั้นเป็น Siberia Elite
อ่า
350 3 อะไรพวกนี้
ที่มันใหญ่
แล้วบอกเลยว่าตอนนั้นใครมีนี่คือแบบยิ่งกว่า gen เท่อันนี้ผมก็มีเพราะว่าเขาส่งมาให้ใช้
ๆเออเออเออ
แล้วตอนนั้นผมได้โหไม่ได้หาว่าขิงนะ เราได้ไปเป็นตัวแทนที่ต่างประเทศ
แย่โด King of the
พกไปเลย บอกเลยว่า โอ้โหคือมันใหญ่พี่อาร์ตมันหูฟังมันใหญ่มากนะ Siberia Elite แล้วตอนนั้นใครมีนี่คือแบบคือราคาค่อนข้างสูงเป็นหูฟัง gaming แบบรุ่นแรกๆเลยที่ราคาแตะแบบ 7-8 พันพี่อาร์ต
ผมว่ามันค่อนข้างจะวิกฤตเหมือนกันนะ
ใช่ จากนั้นอ่ะมันก็เอาคือถึง2017นะพี่อาร์ตฮะแล้วก็
เออ
convert เป็นตรงนี้ละข้างหน้าเราละเป็นไล่ตั้งแต่
อ่าใช่
Arctis มาเลยเป็น1
อืม
3 5 7ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีหลังๆใน2020เป็นต้นมาก็จะเริ่มทำตัว
ครับ
wireless เพราะว่าตามกระแสณปัจจุบัน
ถูกต้องถูกต้องคือถ้าย้อนกลับไปที่ตัว Siberia Elite อ่ะคือจุดเด่นของเขาจริงๆมันคือตัว Memory Foam ฮะ คือที่มันหนาๆนุ่มๆขนาดนั้นเนี่ยนะฮะเป็นแป้งหนานุ่มเนี่ยนะครับ มันทำมาเป็น Memory Foam แล้วก็อยากให้ user เนี่ยรู้สึกว่า คือเราสวมปุยนุ่นอยู่อะ
เบาจริงหมายถึงว่าน้ำหนักอะนะ
นึกออกปะ มันนุ่มอ่ะมันนุ่มนะครับแล้วก็คือ
มันนุ่ม
body เขาไม่มีอะไรเลยนอกจากคานที่เป็นอลูมิเนียม
ใช่
เชื่อมกับหูฟังที่ใหญ่ๆหนาๆคือใส่แล้วมันเหมือนแบบพวกเอสกิโมแบบ
ใช่
<laughs> พวกแบบว่าพวกโลกเหนืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่เลยครับพี่อาร์ตนะ
นะครับประมาณนั้นแล้วก็รวมไปถึงเขาก็เริ่มมาย้อนยุคกลับมาทำเป็น Siberia 200 350 ซึ่งมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับตัวไอ้
ใช่ใช่
Siberia V2 มากๆนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์เหล่า
ครับผม
user สักเท่าไหร่นัก
ครับผม
นะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้เป็นนะครับ
ก็จริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยทาง SteelSeries นะครับ
เออ
intention เดิมคือแบบ hardcore gamer เลย
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าหลังจาก convert เป็นซีรีส์เนี่ยพี่อาร์นะเขาอยากให้มาเป็นแบบ casual มากขึ้น
ใช่ครับ
เริ่มแบบต้องการให้ทางลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นกล้าใส่หูฟัง
ถูก
gaming เนี่ยไปข้างนอก
ใช่
สังเกตจากโฆษณาตัวล่าสุด
ครับ
โหเรียกว่าเดินใส่กันมาเลยนะพี่อาร์พี่ไนท์ที่สปอร์ต
outdoor พี่นาย
ใส่มาเลยหูฟังเดินแบบโอ้โหได้เท่เลยนะฮะ
เป็น Arctis One Wireless
ใช่ใช่ครับ
Generation นี้ก็คือต้องบอกว่าเขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้ใช้กับคอมพิวเตอร์อย่างเดียวแล้ว
ครับผม
คือตัวหนึ่งที่ออกมาปุ๊บเนี่ยต้องใช้ได้กับ Mobile Device นะครับผมคอมพิวเตอร์
อืม
Mac หรือว่า Apple ต่างๆนะครับแล้วรวมไปถึงนะครับใช้งานได้กับพวก
ครับ
Gaming Handheld ได้หมดทุกอย่าง
อ่า
นะครับผมก็จะเชื่อมต่อได้ทั้งแบบ สายที่เป็น Analog 3.5 รวมไปถึง Bluetooth
ครับ
และรวมไปถึงตัว Dongle ที่เป็น Receiver แบบ Type C
ถูกต้องครับ
นะครับไอ้เจ้า Arctis One Wireless เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปวันที่เขาเปิดตัวเลยเหมือนกัน
ที่ไหนฮะ
ที่จำไม่ได้แล้ว นะครับผมแถวจุฬา
ครับ
แต่อย่างที่คุณเบนบอกมาชัดเจนมากๆนะครับช่วงหนึ่งเนี่ย SteelSeries เขาเปลี่ยนเขาเรียกว่าสโลแกนของแบรนด์ฮะ
อืม ครับ
จากคำว่า SteelSeries Professional Gaming Gear เนี่ยนะครับเอาออกไป
อืม
นะครับเหลือแค่คำว่า Professional Gaming Gear ไม่มีคำว่า SteelSeries ละ <laughs> หยอก เหลือแค่คำว่า SteelSeries
อ่า
เพียวๆอย่างที่เราได้เห็นตรงนี้นะครับ
ครับ
คือพอมันเป็นยุคนั้นปุ๊บเนี่ยดีไซน์ของเขามันเริ่มเปลี่ยนไปหมดนะครับผมแล้วก็กลุ่มเป้าหมายต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มปรับไปหมดเลยอย่างที่คุณเบนบอกไปนะครับมีช่วงหนึ่งที่เขาแวะไปหาพวกอุปกรณ์
ครับผม
mobile เยอะด้วย
ใช่
<coughs> หูฟังสำหรับมือถือ
โต้
ที่เป็น in-ear แล้วรวมไปถึงจอยสติ๊กต่างๆที่เป็นแบบว่าเชื่อมมือถือ
อืม ใช่ครับ
คือเขาคิดว่าช่วงนั้นเนี่ย gaming ที่เป็น มือถือหรือ mobile เนี่ยจะมาแบบเต็มเต็มแบบทั่วโลกนะครับ
แล้วก็ยอดก็โตขึ้นจริงๆนะพี่อาร์ตนะสำหรับคนเล่นเกม
ใช่ใช่
mobile แล้วก็ณปัจจุบันครับพี่อาร์ตนะหูฟังที่เราไม่ได้เอามาด้วยเป็นรุ่น
ครับ
Touch Q
อ่า
ที่เอามาใช้กับมือถือนะฮะซึ่งเขาแบบตั้งใจแล้วก็คุณภาพก็คือดีเลยฮะ
ใช่ครับ เนี่ยเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นมานะฮะหูฟัง Touch Q มีเหรอฮะมีเหรอฮะทีมงานบอก
มีไหมฮะ มันบังอยู่ฮะโทษที
อ๋อนี่ <laughs> แม่คุณนี่นะ
ผมมองไม่เห็นจริงๆผมขอโทษ
ทีมงานเราต้องส่งซิกมาบอกว่านี่ฮะท่านผู้ชมครับเจ้า Touch Q
ใช่ครับ
นะครับต้องเป็น in-ear ตัวหนึ่งที่เรียกว่าได้รับความนิยมกลับมาอย่างชัดเจนเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็น in-ear ที่เป็นคล้องหูใส่สบายและตามมาที่ตัวไมโครโฟนที่สามารถที่จะเป็นแบบ attachable อ่ะ
ใช่
ก็คือถอดออกได้
มี 2ไมโครโฟนครับพี่อาร์ตครับมันจะเป็น inline ตัวหนึ่ง
ปกติผมมีไมค์เดียว ครับ
แต่อันนี้มี2 ไมค์
อ๋อมีสองไมค์นะ
มันจะเป็น inline ตัวหนึ่ง
ครับผม
นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเสียบถ้าเกิดเสียบไว้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะแน่น มันก็จะเป็นคุณภาพเสียงระดับแบบสตูดิโอเลย
เสียงชัดขึ้นเพราะว่าตัวไมโครโฟนมันกล้ารับไมค์มาแบบเหมือนแบบโอเปอเรเตอร์อ่ะ
เสียงชัดขึ้น ถูกต้องครับ
มีวางอยู่ไหมฮะไม่มีนะฮะอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวจะมีหน้าตา insert เข้ามา
ครับผม
ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าสเปคดีมากครับแล้วหลายๆคนที่ซื้อไปเนี่ยคือชอบ นะครับเพราะว่าใส่สบายมากๆสำหรับ in-ear ตัวนี้นะครับและเรียงมาครับคุณเบนถ้าจากทางฝั่งซ้าย
ใช่ฮะอันนี้ตัวท็อปสุดเลยนะ
ตัวท็อปสุดเลยเอาเลย
อันนี้ตัวท็อปสุดเลยเอาเลยใช่ไหม
เอา Prime ก่อนเลย
ต้องบอกก่อนว่าขอบคุณทาง RTB นะฮะเรียกได้ว่า ส่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันอยู่กับผมได้ประมาณสักครึ่งปีได้ละ
แม่ คุณ เป็น brand ambassador ไปแล้วผมบอกเลย
เรียกว่าเขาเมตตาแล้วกันนะส่งของไว้ผมต้องลองใช้เรื่อยๆนะครับ
เออไม่ตามไม่ตาม ครับ
ซึ่งเจ้าตัวนี้อยู่กับผมนานที่สุดละเอามาใช้นี่คือแบบอยู่ที่คอนโดเลยตั้งประจำเลยตัว
เป็นไง
Arctis Prime นะอันนี้น่าจะเป็น Prime Wireless นะฮะแต่ว่าตัว Arctis Prime เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ inline พี่อาร์ตนะคือมันจะเป็นรุ่นท็อปสุดละณปัจจุบันนะของตัว Arctis นะครับจะเป็นสายแบบ 3.5 ครับพี่อาร์ตนะเพราะว่าเขาก็ยังให้ความแบบ
อื ม
แน่นอนแหละนะฮะ digital to analog อะไรแบบ analog to digital ประมาณนี้นะครับผมเขายังเชื่อมั่นว่ายังไงก็ตามเนี่ยคุณภาพของเสียงจะดีที่สุดก็คือเป็น
ครับ
inline นั่นเองนะครับแล้วก็
อันนี้นะ
นี่ตัวนี้แหละ ใช่ฮะตัวนี้แหละฮะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ตัวนี้ไม่เกี่ยวเมื่อกี้เขาส่งซิกมาผิด ผมก็คว้าปั๊บเข้าไปเพราะมันอยู่หน้ากล่องพอดี
แต่ว่าความแตกต่างเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณเบนพูดนะฮะก็คือความแตกต่างของเขาเนี่ยนะครับอันนี้น่าจะเป็น7 wireless ถูกไหม
ครับ
Arctis 7นะครับผม Arctis 7ก็คือมันจะมีน้ำหนักอยู่บ้างเพราะมันเป็น wireless มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแล้วก็รวมไปถึงมี
ใช่
ตัว controller ตรงนี้เยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
น้ำหนักเนี่ยพอๆกันนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยเนี่ยก็คือเรื่องของวัสดุนะครับที่เขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว ear cup ที่ดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับ นะแล้วรวมไปถึงนะครับตัว ear cup ที่เป็นหนังด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการเสียงที่มันแน่นขึ้นนะครับเคยมีคนถามผมมาเยอะมากนะครับว่าเฮ้ย ถ้าเราเปลี่ยน ear cup ให้เป็นผ้าเนี่ยกับตอนที่เป็นหนังเนี่ยเสียงต่างไหมผมกล้าพูดเลยว่ามันต่างนะ
อืม ต่างครับต่างครับ
มันต่างนะครับเพราะว่ามิติเสียงที่มันอัดเข้าไปอ่ะในหูของเราเนี่ยที่เราได้ยินอ่ะตอนเป็นหนังอ่ะเหมือนแบบเบสหนักขึ้นเสียงแน่นขึ้น
คือ อ่า ใช่ครับ
แต่พอเป็นผ้าเนี่ยเสียงมันจะดูมวลมันจะบางลงหน่อย
อ่า
นะครับ
ต้องใช้คำอย่างนี้ด้วยหลักการแล้วฮะคือถ้าด้วยวัตถุของเสียงมันกระทบกันอะ
เออ
ถ้าเป็นหนังอะมันจะรูระบายมันจะน้อยกว่า
ครับผม
ทีนี้ถ้าเป็นผ้าครับเสียงจะสามารถไหลผ่านออกจากรูผ้าได้เพราะฉะนั้นมันจะเปิดโปร่งมากกว่า
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
เหมาะสำหรับคนที่อยากฟังแบบเสียงนักร้องเสียงกลางเป็นห่ลักนะแต่ถ้าเกิดใครที่เน้นแบบหนังเลยแล้วก็เพลงสายแบบแรปเปอร์ฮิปฮอปหรือว่า EDM อะผมว่าแบบหนังน่าจะตอบโจทย์กว่าแต่ว่า
ใช ใช่ อืม เออ
ในเรื่องของการดูแลเนี่ยผมก็ต้อง โดยส่วนตัวผมให้หนังนะถ้าเรื่องการดูแลมันเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายกว่าพี่อาร์ตครับ
เออ ครับผมนี่แหละฮะท่านผู้ชมครับก็อยู่ที่เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่เราใช้งานด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขายังนำพากลับมาด้วยเนี่ยคือเรื่องของตัวไมโครโฟนที่มันเป็นแบบดึงเข้าดึงออก
ใช่ครับ อ่า
เนี่ยคือมันเป็น original เลยท่านผู้ชมครับคือเขาทำมาตั้งแต่ยุค
ใช่ครับ
Siberia V2
อืม
นะครับคือยุคนั้นเนี่ยโหว้าวกันมากนะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดนึกภาพตามมันจะเป็นแบบหูฟังอย่างนี้แล้วจะมีไมโครโฟนอีกแท่งหนึ่งโผล่มาจะพูดมันก็ดันลง
ว่าแบบไมโครโฟนมันดึงเข้าดึงออกได้ เออ เออใช่ ใช่
โอ้โหแล้วSteelSeries คือเป็นแบบ inline ไมโครโฟนอ่ะแบบดึงเข้าดึงออกเจ้าแรก
ถูกต้องใช่ครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับก็ยังตามมาจนถึงปัจจุบันนี้เพราะว่ามันคือดีไซน์ที่เขาเนี่ยนะครับผมให้ความสำคัญแล้วก็รวมไปถึงนะครับพัฒนามาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ความแข็งแรงความทนทานก็จะตามมาด้วยกับระยะเวลาที่เขาสรรสร้างขึ้นมานะครับนี่ฮะท่านผู้ชมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า
ครับผม
ในซีรีส์ของหูฟังของ SteelSeries เนี่ยเขา success มากในเรื่องของเสียงไมโครโฟนนะ
อืม
เสียงชัดมากท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าไมค์ที่ดึงออกมาได้แบบนี้หรือว่าจะเป็นถอดสายก็ตามนะครับผมถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับเสียงไมโครโฟนนะ
ใช่ครับ
แล้วเรียงมานะท่านผู้ชมครับตรงนี้พรามไปแล้วนะครับตัวถัดไปนะครับมันจะเป็น segment ที่หลายๆคนเนี่ยเอื้อมถึงได้ง่ายสุดนะครับ
อืมครับ
คือผมขอเริ่มพูดถึงจากตัว Artist 3 นะฮะหลังจากที่เราพูดถึงตัว Artist 1 ไปแล้วด้วย
ใช่ครับ
นะเริ่มสับสนแล้วเหมือนกัน <laughs> มันเยอะเหลือเกินนะตรงนี้นะครับ
อ่ะ
Artist 1 กับ Artist 1 Wireless คือตัว Entry
ครับ
นะครับที่เราจะสามารถมาเชื่อมต่อแล้วก็มาสัมผัสกับตัวSteelSeries หูฟังในยุคนี้ได้
ครับผม
สังเกตดูนะครับท่านผู้ชมครับคือตัวหูฟัง Artist 1 ที่เราพูดถึงไปเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกหมดเลย
อ่า
body โครงต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับแต่ว่าตัวของ Artist 3 Artist 5 เนี่ยมันจะมีพลาสติกแล้วก็มีผ้าที่มันทำให้ความสวยงามมันเกิดขึ้นด้วย
อืมครับ
นะครับก็ดูนี่ฮะที่ตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องของ Artist 3 นะครับก็จะดูแบบว่าหรูหราหมาเห่ามากขึ้น
หมาเห่า
นะฮะซีรีส์3ซีรีส์
อ่า
3นะครับนี่ฮะให้วนๆให้ดูนิดนึงนะครับ วัสดุก็จะมีเรื่องของตัว FPS มีโลโก้ FPS อยู่ด้านหลัง <laughs> อ๋อ
อันนี้เขาเขียนอยู่เขาส่งมาที่เรานะฮะ
นะครับก็คือเขาจะมีตัว adjustable นะครับผมอยู่ด้านบนด้วยนะครับรองรับศีรษะของเรานะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับเป็นสายอนาล็อกนะตัวนี้จะยังไม่มี
ที่ปรับครับ ครับ
sound card นะครับ
ครับ
สายอนาล็อกเนี่ยสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มที่มี รูเสียบที่ชื่อว่า 3.5 มิลลิเมตร
ชื่ออะไรนะ
ที่รูเสียบฮะครับผมรูเสียบตรงนี้เป็นแจ็คอนาล็อกเหมือนกันนะครับจะ
<laughs>
Windows จะ Mac จะโน้ตบุ๊กนะครับผมแล้วรวมไปถึงนะฮะในตัวของคอนโซล
ครับ
ที่ตัวจอยอนาล็อกของเขาเนี่ยจอย controller ของเขาเนี่ย
อืม
มันสามารถที่จะเสียบตัวสายไปด้วยได้
ครับผม
นะครับผมเริ่มรวนแล้วเหมือนกันตอนนี้นะฮะ ตามมาที่ตัวซีรีส์5นะครับหรือว่า Arctis 5นะครับตัวนี้ มันจะเจ๋งขึ้นนิดนึง
ครับ
ตรงที่ว่าตัวสีสันของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีขาว ซึ่งที่ผมถือนี่คือสีขาวนะครับก็ต้องบอกว่าสวยงามขึ้นอีก step นึงเหมือนกัน body ของเขาเนี่ยโดยรวมเนี่ยจะเป็นสีขาวล้วนเลย แล้วก็ตัดสีดำด้วยเรื่องของตัว adjustable ตัวรองศีรษะแล้วก็ตัว
ครับ
ear cup นะครับ จะสามารถตกแต่งได้เพราะว่าเขาทำแบบออกดีไซน์ออกมาตัวนี้ออก ทำมันเป็นแฟลตอะแบบแบนๆนะครับผมแล้วก็ความที่มันจะแตกต่างจาก3เนี่ยคือเรื่องของ
อืมครับ
sound card นะครับคือเขาจะมีสายที่ออกมา 2 แบบแบบนึงเนี่ยคือเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ PC แบบ USB เลย แล้วก็อีกแบบนึงเนี่ยคือจะเป็นสายปกติที่เอาไว้ใช้แบบเป็นแจ็คอนาล็อกได้
ครับผม
นะครับผม sound card ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับนะครับผมเสียงของการคุย เสียงของการพูดแล้วก็เสียงเกมนะครับผมที่แตกต่างกัน
อืม
นะฮะอันนี้คือข้อดีของ 5 วัสดุเขาจะดีขึ้นมาอีก step หนึ่งจาก 3 อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
โดยรวมนะ
แน่นอนฮะเรื่องของราคาด้วยนะพี่อาร์ตนะอันนี้ก็คือประมาณพัน
ราคาด้วย
หลักพันประมาณนี้เกือบเกือบ 2,000
พันคือ 1,000เลยนะ 1,000 กว่าเท่านั้นเอง
1,000 เลย ใช่ครับแล้วก็ไล่มาตัว3เนี่ยประมาณ2,000กลางๆใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ฮะขยับความพรีเมียมขึ้นมาอันนี้ 3,000 ต้นๆ
เออ 3,000ต้นๆปลาย
คุณภาพมันดีอยู่เอาจริงๆหูฟังแบบสมัยก่อนที่ก็ rate ประมาณนี้
ๆใช่ใช่
2-3 พันนะครับซึ่งคุณภาพเนี่ยโหเรียบร้อยอย่างดีแน่นอน
อย่างดีแน่นอนนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับที่ปลายทางของเขาเนี่ยคือเรื่องของการเป็น
ว้าว
Arctis 7 Arctis 7เนี่ยนะครับผมจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบใช้งานแบบ
ใช่
wireless นะครับก็คือแบบเฮ้ยเราอยู่ในยุคที่แบบว่าเฮ้ยเมาส์ก็ไร้สายแล้วห
อืม
ูฟังเนี่ยควรจะไร้สายนะครับท่านผู้ชมครับแต่คีย์บอร์ดเนี่ยแล้วมันแล้วแต่คนชอบ
ครับ
เพราะคีย์บอร์ดมันไม่ค่อยจะขยับตัวไปไหน
อืม
เมาส์เนี่ยมันมีเรื่องของการ movement ขยับเร็วขยับช้า หูฟังบางทีลุกไปนู่นทำนู่นทำนี่
อ่า
ไปดื่มน้ำไปเข้าห้องน้ำบางทีไม่อยากจะถอดหูฟังก็ได้นะครับแต่พอเป็นคีย์บอร์ดเนี่ยบางคนไม่ได้อินกับการที่ต้องใช้คีย์บอร์ดไร้สาย
ใช่ครับ ครับ
นะครับผมแหมต้องบอกว่าดังไม่พักเหมือนกันนะฮะตรงนี้
ใช่ อ่ะนั่นแหละครับแน่นอนซึ่งตัว Wireless ตัว Arctis 7เนี่ยก็คือ
ครับ
ขยับขึ้นอีก step หนึ่งครับพี่อาร์ตครับแล้วก็แน่นอนเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเหมือนกันสำหรับทาง SteelSeries นะครับผม
ใช่ใช่ เนี่ ยที่ผมจะหยิบมาให้ดูครับก็คือเรื่องของตัว receiver นะครับเสียบด้านหนึ่งเนี่ยเข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับแล้วก็เอาตัว receiver เนี่ยมาวางนะครับผมมาวาง รับสัญญาณไว้ได้เลยนะครับตัวนี้ receiver สำหรับ Arctis 7 นะครับ และอย่างที่บอกไปนะครับคือมันจะมีน้ำหนักมากกว่าตัวที่เป็นแจ็คแล้วก็เป็นสาย USB นิดหน่อยเพราะว่าเขารวมทุกอย่างไว้ในตัวนี้
ครับ
วันหนึ่งคุณจะใช้แบบมีสายก็ได้ วันหนึ่งคุณจะใช้แบบว่า wireless ก็ได้เช่นกัน นี่ นะฮะทั้งหมดทั้งมวลฮะ
ครับผม
ในเรื่องของ Artist Series นะครับผมของทาง SteelSeries นะครับครั้งนี้ต้องบอกว่า ตั้งแต่เราพูดถึงมาเมื่อกี้ Siberia 5HV2 นะครับผมโอ้โห SteelSeries Siberia Elite ต่างๆมากมายนะครับผมตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเขาสามารถที่จะ ใช้งานนะครับผมร่วมกับทางซอฟต์แวร์ทาง SteelSeries Engine ได้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าในหูฟังใน
นะครับ
gen แรกๆนะยังจะไม่สามารถปรับพวก EQ อะไรได้นะครับแต่ว่าพอมาเป็น gen นี้ครับเขารู้อยู่แล้วนะเพราะว่าความต้องการแต่ละคนเนี่ยเราต้องการปรับจูน
ใช่
EQ ที่ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถไปปรับจูน
นะครับ
EQ ได้นอกจากนั้นเนี่ยในบางรุ่นก็จะมีไฟของ RGB ด้วยครับพี่อาร์ตครับ
ใช่ เนี่ย5ขึ้นมาเนี่ยจะมีเพราะว่าสังเกตได้ว่าราคาที่มันแพงขึ้นเนี่ย3เนี่ยเขาจะไม่ได้มีไฟนะครับพอเป็น5ปุ๊บเนี่ยตัวรอบๆหูฟังเนี่ยคือเขาจะมีไฟขึ้นมานะครับถ้าเกิดเราเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาหรือไปหา Review ดูได้ในทาง FPSThailand
ครับผม
นะครับวันนี้ก็คงพูดถึงหูฟังกันไปแบบหอมปากหอมคอแล้ว
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม SteelSeries เนี่ยให้บริการโดยทางฝั่งของ RTB Technology
ใช่ครับ
Line up เหล่านี้มีขายอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ต้องไปตามหากันให้ยุ่งยาก
ครับผม
พร้อมกับการรับประกันที่แบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมก็ฝากด้วยกันนะฮะใครที่อยากดู Review ตัวไหนนะครับก็จะมีทั้งผมแล้วก็คุณเบนนะครับ Review กันอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ก็ไปติดตามไปเอาเรียกว่าศึกษาดูก่อนได้ว่าชีวิตเราเนี่ยชอบแบบไหนอยากใช้งานแบบไหนแล้วถ้าเกิดใครที่ฟังถึงจุดนี้นะมีประวัติมีเขาเรียกความทรงจำเกี่ยวกับ SteelSeries ของหูฟังเนี่ยนะครับผมที่รุ่นไหนคิดถึงรุ่นไหนเนี่ยลองคอมเมนต์ไว้ดูด้วยกันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยทาง SteelSeries เขาครบรอบ 20 ปีแล้ว
ถูกต้องครับ
อยู่กับเกมเมอร์มาเนี่ยอย่างยาวนานนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณเบนท่านผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ารู้สึกว่าจะต้องเป็นในส่วนของตัวคีย์บอร์ดแล้ว
ใช่ครับ ใช่แล้ว
นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคีย์บอร์ดแต่ละคนเนี่ยความทรงจำแบบไหนที่รู้เนี่ยผมมีในหัวแน่ๆเลยคือการที่พี่แว่นเนี่ยเอารถทับคีย์บอร์ด
เป็นไวรัลเลยนะ
<laughs> เป็นไวรัลเลย
ต้องรอดูฮะ
เดี๋ยวไปดูฮะคลิปหน้าพบกันนะครับสวัสดีครับ
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ www.twitch.tv/fpsthailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ